สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ หก พฤศจิกายน จัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ รอบวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนเนาะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ค่าส่งนะคะ หนึ่งต้น สองต้นมีค่าส่ง ห้าสิบ บาท แต่ถ้ารับ สาม ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางขอบวกเพิ่มแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นต่อบ้านนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย สนใจบอนสีต้นไหน จดชื่อบอนสีโทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสียินดีให้บริการจ้ะ งานจัดส่งส่งทั้งกระถางนะคะ ไม้อยู่ในไซส์กระถาง หก นิ้วนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลย เห็นยังไงไปอย่างนั้น มีป้ายเขียนชื่อบอนนะคะ ติดไปให้ทุกต้นนะคะ เขียนด้วยปากกากันน้ำนะ ใส่ป้ายเวลาแกะวัสดุอุปกรณ์อะไรออกหมดแล้วก็เอาป้ายปักที่ต้นไม้ได้เลยนะคะ ยาฆ่าเพลี้ยมีนะ ใครสนใจสามารถสั่งได้ แต่วันนี้ลืมหยิบลงมาเนาะนะคะ ไม้ค้ำบอนก็ยังมีสนใจก็สั่งได้เช่นเดียวกัน ไม้ค้ำบอนเป็นแบบล้อมลวดเส้นเดียวนะคะ อันละแปดบาทนะคะ ไปดูคลิปเก่าๆแม่ค้าก็ได้หยิบมาไว้ต้นๆคลิปอะค่ะ วันนี้ลืมหยิบลงมาจริงๆขออภัยด้วยนะจ๊ะ ไปดูบอนสีกันค่ะ คลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นนี้เลย มีชื่อว่าหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ ต้นโตๆไซส์สวยๆแบบนี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาล ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าปู่ฤาษีตาไฟต้นโตเลยนะคะ ปู่ฤาษีตาไฟกระถางนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เป็นพญาขอม พญาขอมดำนี่ต้นนี้ก็หายากนะ ยิ่งโตยิ่งดำใบดำแบบดำสนิทเลยนะคะ พญาขอมดำกระถางนี้ขอแปดสิบห้าบาทนะคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นกิตติมาศเจตจิราไซส์ฟอร์มใหญ่ๆตั้งแม่พันธุ์ได้เลย ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ฟอร์มใหญ่อัพขึ้นเก้านิ้วยังล้นเก้าเลยนะคะ ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะ เพชรติวานนท์เอาไปเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีสองต้นติดด่างสวยๆ เหนือดวงนะคะ เหนือดวงมีต้นเดียวนะคะ โตไม่ทันเลย มีต้นเดียวนะคะ ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เหนือดวง เศรษฐีปีชวดจ้ะ เศรษฐีปีชวดนะคะ หน้าสวยฮับฮับทุกใบนะคะ กระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ขุมทองนะคะ ขุมทองขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหนึ่งต้น พระยาดำรงราชานุภาพจะเอาไปเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกสรภูมิรินนะคะ เกสรภูมิรินเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทละกันนะคะ หน้าสวยติดป้ายเขียวมาแล้วนะคะ เทพเทวฤทธิ์จ้า เทพเทวฤทธิ์เอาไปเก้าสิบบาทนะ มีหนึ่งต้น อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรจ้ะ นี่ใบใหม่ติดด่างนะ หลอดใหม่ติดด่างนะคะ อันนี้หลอดใหม่ก็ติดด่างนะ มณีล้อมเพชรนะคะ หน้าตรงปก original เลยนะคะ ขออยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอหนึ่งร้อยบาทละกันมีสองต้น ด้านหลังตรงนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆ ขอที่แปดสิบเก้าบาทนะคะ เจ้าสาวนะ ป้ายสวยมากเลย อันนี้เป็น Sunset Sky นะคะ Sunset Sky Sunset Sky ฟอร์มนี้ขอหนึ่งร้อยสามสิบ เอาไปหนึ่งร้อยสามสิบละกันนะคะ มีอยู่แค่สองต้นนะคะ หมดรุ่นและ Sunset Sky นะคะ ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าหัวใจประกาศิตนะคะ หัวใจประกาศิตสวย ทรงใบก็จะออกเหมือนหัวใจบ้าง ใบพัดบ้างนะคะ แล้วก็จะกัดลายขึ้นไปสวยงามนะคะ เป็นงานกระดูกโชว์กระดูกดำเข้มๆก้านสีดำนะคะ หัวใจประกาศิตเอาไปเจ็ดสิบเก้าบาทละกันมีสองต้น ด้านนี้เป็นดวงใจพิสุทธิ์นะคะ ไซส์ฟอร์มนี้ ไซส์ฟอร์มนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์มีสองต้น แล้วก็มาทางนี้มีชื่อว่าเหลืองเพชรอุทัยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้โตขึ้นเขาจะกัดลายเลย พื้นเป็นสีเหลืองแต่จะกัดลายแดงเป็นริ้วขึ้นมาหมดเลยนะคะ เหลืองเพชรอุทัยนะ ไซส์ฟอร์มนี้เอาไปเจ็ดเก้าแล้วกันเอาไปเลี้ยงต่อนะคะ มันจะกัดลายขึ้นมาเป็นไม้กัดสีนี่แหละ เป็นไม้เหลืองที่เป็นไม้กัดสีนะคะ กัดลายขึ้นมาเต็มแบบเป็นสีแดงๆริ้วๆที่พื้นใบเลยนะคะ เจ็ดสิบเก้าบาทมีสองต้น ทางด้านนี้มีชื่อว่าหลวงปู่แหวนนะคะ หลวงปู่แหวนมีอยู่สองต้นนะคะ หลวงปู่แหวนขออยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีสองต้นจ้ะ ด้านหลังเป็นดาราประกายแสงนะคะ หน้าด่างสวยๆ เป็นตัวหน้าแดงนะ ใบหนาก้านแข็งแรงเลย ดาราประกายแสงเอาไปแปดสิบห้าบาทเนาะ มีสองต้นจ้ะ สุดท้ายตรงนี้เป็นหนุมานสืบมะค่านะจ๊ะ ต้นสวยๆ ฟอร์มสวยๆ ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ ติดป้ายสวยๆมาแล้ว อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ หนุมานสืบมะค่ากระถางนี้เอาไป ขออยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะคะ มีต้นเดียวนะ ซี เอฟ หนึ่งต้นสองต้นนะคะ มีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้า จี เอฟ เลือกได้ครบสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางขอบวกเพิ่มแค่ยี่สิบบาทเท่านั้น ถูกใจต้นไหนยังไงจดชื่อบอนสีนะคะ โทรหาหรือสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ตรงนี้ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ โทรได้ทักไลน์ได้แม่ค้าใช้เบอร์เดียวนะคะ หนึ่งเบอร์ถ้วนเลย จัดส่งให้รอบพรุ่งนี้นะจ๊ะ รอบวันศุกร์ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้ค่ะนะคะ ก็ลองเลือกดูเนาะ ใครสนใจไม้ค้ำบอนหรือยาฆ่าเพลี้ยก็สั่งได้นะคะ ยาฆ่าเพลี้ยขวดละสี่สิบบาทนะคะ รับสามขวดหนึ่งร้อยบาท ซื้อคู่ไปกับบอนสีได้นะคะ ก็ไม่ได้มีค่าจัดส่งเพิ่มนะ ไม้ค้ำบอนก็เช่นเดียวกัน มีติดอยู่นิดหน่อยลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ เพิ่มเติมอะไรก็สามารถแจ้งได้ ส่วนใบก้ามปูช่วงนี้ยังไม่มีของนะคะ ยังแสวงหาที่มันดีๆให้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีเมื่อไหร่ได้พร้อมหน้ากันจุใจแน่นอนนะคะ นะ รออีกหน่อยนึงสำหรับใบก้ามปูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะ มีความสุขนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ